วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาเกียว
มาแล้วค่ะ อันนี้ข้าว
อันนี้ข้าวกะเพราไข่ดาวกำลังจะว่าไข่เจียวไม่ใช่ไข่เจียวไข่ดาว อร่อยมาก
ผมยังไม่ชิมเลย
อร่อยมากเขาบอกมาแต่เรายังไม่ชิม
เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเกาเหลา
เกาเหลาอันนี้นี่อยู่นี่ อ๋อธรรมดา
ค่ะ
ขอถ่ายเอง
นี่
มันถ่ายเล่นๆกันมา
ก่อนเลยเดี๋ยวมันต้องแคบหมูประดับ กินของลืม
ว่าแซ่บแล้วยังสิให้ปรุง
เดี๋ยวเรา
ไป พี่อ้วนแล้วปรุงไม่ชิมด้วยนะคะ
แก่เลย แซ่บแซ่บเขาบอกว่าแซ่บ
อืมปรุงแล้ว
เออปรุงแล้วไม่ต้องชิมเขาบอก
เออมันต้องชิมก่อนแล้วปรุง
แล้วบอกว่าปรุงปรุงปรุง
พี่ต้องชิมก่อนปรุง
หน้านะไม่ปรุง
เพราะบางทีบางร้านอ่ะ
ชิม ชิมเลยจ้ะนี่จ้ะ
มันหวานมันเค็มมันอะไร
เนี่ย อันนี้หมู
มีเกาเหลา
ใช่อร่อย
เนื้อ
หมู
ชน
เกาเหลาอันนี้
ทำไม
อร่อย
เกาเหลาเนื้อ
นี่อร่อยพี่
อันนี้หมูนะคะ
คล้ายๆปอประทีป
อะไรนะกรอบ
คล้ายปอประทีป
ใช่ปอประทีป การทานมันเยอะบางทีมัน ตรงนี้ก็มีปอประทีป
ต้นฉบับมันอยู่นวลจันทร์พี่
อร่อย
แล้วส่วนร้านหลานอยู่เรวดี
ต่อเนื่องเยอะมาก
มาอีกแล้วค่ะ
อันนี้แห้งแบบ
นี่เงินพี่ไง 3,500 ให้น้องมา
เนี่ยคนเดียว ดูค่ะ คนเดียวค่ะ
มันอร่อยมากมันไม่หวานมาก
เนี่ย อันนี้จะเป็นขันน้ำ
โอ้
บ้านเฮามันเป็นขันน้ำบ้านเฮาเด้
เจ้า
เออ
เอ๋
เนาะ
ย
เนี่ย
บอกว่าเงินพี่ไง3,500ที่น้องมาบอกโอ้โหกูไม่รู้เลย
เมื่อกี้มีน้ำ
ถ่ายให้แน่ถ่ายรูปเนี่ย
ไม่มีน้ำ
นี่อันนี้เป็นแห้งเนื้อ
มีบะหมี่เนื้อ
น่ากินนะคะ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแปลว่าจากดอนหวายเสร็จแวะเข้าบ้านพี่กุลเอาของไปให้ แม่เขาก็กินเลย
ร้านก็จะประมาณนี้
แม่เขากินได้เลย
อันนี้อยู่ในห้อง
แต่เขาปรุงมาก็อร่อย
อันนี้อยู่ในห้องแอร์ นะคะ หมดไปกี่ถ้วย คิดตังค์ละ น้ำเปล่า2 ขวดนะคะ
หมดแหละ
หมดยังหัวหน้า
หมดแล้ว
หมดเลยจ้ะ ปลายไม่เอามาเลยเนี่ยไม่เอาไปไม่อยากของออก
ต่อไปต่อตลาด
เข้ามาพร้อมกันกลับพร้อมกันอีก
ไปต่อตลาด
ตลาดดอนหวาย
เจอกันที่นู่นนะคะ แต่พี่อ้วนซื้อแล้ว ตอนนี้เรามาแวะซื้อของ อยู่ไสเนาะนี่
โกดังอยู่ไสวู้โรง
อยู่ไสอัน
แผนกโรงพยาบาลขันพอดไปโรงพยาบาลรถ
นี่
ไปวู้
มาแวะซื้อของ เอาของขึ้นรถก่อน
เลี้ยงปลาที่ไหนอีกอะ
เอ้ย ไม่แน่น แน่นบ่
แน่นแล้ว
อ่ะ ขึ้นรถก่อนพี่น้อง เนี่ย มื้อนี้พากันมานอกบ้าน เดี๋ยวขึ้นรถกันนะจ๊ะ เอ้ย
เออ แล้วเธอจะเอาอะไรไหม โอเค
ตอนนี้ต่อไสนะ ต่อหยังอีก
โอเค
ตอนนี้ก็ไปตลาดหวาย
ตลาดดอนหวาย
ตลาดดอนหวาย
เออ แผนกลืม
ขึ้นสะพานเลย
สะพาน
ออกสายสี
จนได้ฉายา
จนได้ฉายาไปพ้อกันอยู่พุ่นเนาะ